โอ๊ย พี่ก้องคะ หนูไม่ได้เอาสั้นขนาดนี้ ไม่คือหนูเล็มนิดเดียวค่ะนิดเดียว สีม่วงเลยเหรอคะคุณพี่สีม่วงจะเป็นยังไงนะคะทุกคนสีกัดเริ่มออกยังคะคุณพี่ชาน้อยยี่ห้อนี้ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นไปเลยว่า วันนี้นะคะฟลุ๊คจะมาตัดผมครั้งแรกในรอบ 3 ปีกว่าๆนะคะ ไม่เคยตัดผมเลยนะคะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ต้องบอกว่าได้รับเกียรติมากๆจากพี่ก้องแฮปซาลอน ไม่ใช่ว่าใครจะตัดผมฟลุ๊คกะล่อนก็ได้
อ่า
เพราะเราไม่ได้ไปตัดแหละไม่ใช่หรอก ต้องขอบคุณพี่ก้องมากๆนะคะวันนี้ก็พี่ก้องนัดเช้ามาก
กี่โมงล่ะ
กระเทยไม่ไหวพอพี่ก้องนัด11 โมงค่ะ
แล้วตอนนี้เวลา
11:30ค่ะวีล่าชิดลมใช่ไหม
วิลล่าหลังสวนชิดลม
วีล่าหลังสวนชิดลมนะฮะส่วนว่าจะตัดยังไงอะไรยังไงรอดูนะคะว่าจะเป็นวันไหนเพราะยังไม่บอกอยากให้ทุกคนแบบว่าเซอร์ไพรส์พร้อมกันนะฮะ Before ฟลุ๊คก็คือเป็นผมที่แบบว่าตรงเท่ากันทุกเส้น
อ่า
เดี๋ยวเราถ่าย before กันว่าแบบก่อนกับหลังจะต่างกันมากน้อยหรือน้อยน้อยหรือมากมาก
หรือ
ไม่รู้
โอเค
ถ่าย before ด้วยค่ะจะบอกว่าตอนนี้กำลังเดินไปที่ร้านจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะฮะ
ที่ของทางร้าน
ไม่บอกฉันล่ะ
เออหล่อนมีเหรอ
จะบอกว่ามันนะอยากให้ทำผมอยากให้ตัดเพราะว่าอยากให้มีความแบบว่าความกิมจิขึ้นแค่กิมมิคมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะเราดูว่าจะเป็นทรงไหนนะ มาค่ะทุกคนในถึงร้านแล้วนะครับขั้นตอนแรกคือสระผมก่อนใช่ไหมครับคุณพี่แต่ไม่ล้างหน้าเนาะให้ผมเองเลย ใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคนจะไปตัดผมแล้วนะเชื่อว่าสิ่งที่มันเลือกต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทุกคนค่ะจะเริ่มแล้วนะคะ โอ๊ย ไม่แบบว่า inner ทุกคนคะเป็นบุญผมมากค่ะพี่ก้องสวัสดีนะคะ
ครับ
3 ปีค่ะรู้ตั้งแต่ฟลุ๊คไว้ผมยาวมาไม่เคยแบบว่าอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับผมเลยครั้งนี้เป็นบุญต้องบอกเป็นบุญหัว
ผมไม่
เพราะว่าพี่ก้องมาจับผมให้ดีใจมาก
วันนี้เราก็เลยจะเอาออกสัก2 ปี
อ๋อเหลือปีแรก เป็นคนแบบว่ารักผมมากไม่เคยทำสีไม่เคยอะไรเลย
ใช่ตั้งแต่เห็นน้องมาตลอดก็คือผมใดยาวตรง
อย่างเดียวค่ะ
โฆษณาผมควรจะเข้าด้วยนะฮะคนนี้นะฮะเพราะ
ยังไงล่ะ
<laughs>
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็เห็นเป็นผมยาวตรงสวยสุขภาพดีมาตลอด
ซันซิลยังเข้าได้อยู่นะคะเพราะว่าเข้าไปรอบเดียว พี่ก้องจะทำวันนี้จะทำประมาณไหนให้คะพี่ก้อง
แต่งหน้ามาติดฝอขนาดนี้เราก็อยากให้มันออกฝรั่ง
ไม่เกาหลีเหรอคะพี่ ไม่เกาหลีเนาะ <laughs>
โอ้เอาอะไรมากาวน้องได้เลย หรือว่าเราย้อนกลับไปแบบม.ปลายเลยเอาไหม
ลองทรง
หน้าคือมองแบบ <laughs> มองตอนตัดที่หยุด
พี่ก้องคะ หนูไม่ได้เอาสั้นขนาดนี้
ได้อยู่หนูเอาอยู่
เฮ้ย ไม่คือหนูเล็มนิดเดียวค่ะนิดเดียว ที่พี่ก้องตัดให้วันนี้มันมีแบบว่าชื่อทรงไหมคะแบบว่า
คือจริงๆอย่างวันนี้มันไม่ได้มีชื่อทรงอะไรชัดเจนเพียงแต่เหมือนกับตัดเพื่อให้มันเข้ากับเรามากกว่าอย่างของเราเนี่ยเราอยากให้มีอีชิ้นหน้านี้บ้างที่เห็นเราแบบส่วนใหญ่แล้วเราชอบรวบผมรวบอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมีอีชิ้นตรงเนี้ยที่แบบว่าเหมือนแบบกอดรูปหน้าดูมันก็จะดูสวย
แบบว่าคนถามไม่มีชื่อทรงนะคะทุกคน
ชื่อทรงฟลุ๊คกะล่อน
เรากำลังทำอะไรคะคุณพี่ สีอะไรคะคุณพี่เขียวหรือแดงดีวันนี้ สีม่วงเลยเหรอคะคุณพี่ มาเราดูนะคะทุกคนว่าสีม่วงจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนคะที่แฮปซาลอนดีมากนะคะตอนที่ทำสีผมเนี่ยเขามีบริการใส่หูฟังด้วยนะคะไม่ใช่ใช่ไหมคะคุณพี่ที่กันสีเลอะเนาะ คุณพี่เราจะฟอกกันกี่รอบดีคะสีม่วงเนี่ย
น่าจะสองรอบ
สองรอบนะคะทุกคนสำหรับสีนี้อุ้ยตื่นเต้นเลยว่าจะเป็นสีอะไร สีกัดเริ่มออกยังคะคุณพี่ช้าน้อยยี่ห้อนี้ <laughs> เสร็จแล้วค่ะทุกคนสรุปนะคะคือผู้ทำสีดำค่ะให้มันดำแบบดำมากยิ่งขึ้นดำมากๆผู้คนชอบผมดำนะคะเพราะเหมือนผมจริงปุ๊บมันออกน้ำตาลสว่างอะไรเงี้ยผมจริงๆนะแล้วก็รอบนี้เราบอกพี่ก้องว่าแบบอยากได้ดำเลยนะพี่ก้องเลยจัดให้ดำเลยนะคะดู สระเสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นดำที่ฟลุ๊คต้องการนะฟลุ๊คอยากให้ผมฟลุ๊คดำชอบเวลาผมดำมันเหมือนแบบสาวละตินละตินเขามีลูกเล่นค่ะได้ยินปะ
This a rhythm, yeah, I lock down the street. So we chop it, so we do it. This is when you come fi lock down the street, alright, so we chop it. All I'm full up, we go play back again. And everybody say, yeah, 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 yeah. All I'm
ทุกคนคะเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ตัดอะไรมากนะคะแต่คือเหมือนว่าให้พี่ก้องบอกว่าทำให้มันเป็นทรงมากขึ้นนะคะ ขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะคะพี่ก้องขอบคุณนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวไป finish ผมทรงนี้กันนะคะทุกคน ก็คือว่าหลอกให้ทุกคนมาดูนะคะจริงๆก็ตัดนั่นแหละแต่ว่าตัดไปแค่ 2-3 ชับนะคะก็คือชับนี้ชับแรกกรอบหน้าแล้วก็ชับ2นะคะไล่ลงมาแบบว่าไล่ระดับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบให้มันดูละมุนขึ้นดูแบบไม่ดูแข็งมากนะคะแล้วเวลาเรารวบผมไปอ่ะมันจะสวยมากดูดิ แล้วมันน่ารักอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยเนอะปะที่เราไว้ผมตอนแรกเหมือนก็คือผู้ชายไว้ผมที่แบบยาวเท่ากันทั้งหัวนะคะตอนนี้ก็คือแบบอ่ะ แล้วเวลาอยู่บ้านใช่เราตื่นมาเราก็อย่างงี้นี่อย่างงี้ปุ๊บแล้วก็ให้จะมารวบเสร็จปุ๊บก็เป็น feel นี้อ่ะมันก็อ้อนแล้วก็ อี อะไรอย่างงี้ทุกคนนึกออกไหมคนนั่นแหละแล้วก็แบบว่าทำผมให้มันดำขึ้นเพราะว่าในพี่ก้องเลือกสีแบบว่าเข้มให้นะแต่ไม่ใช่สีดำเบอร์12อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะแต่เป็นแบบสีเข้มที่ออกมาแล้วมันก็ดำอ่ะก็คือดำอ่ะจะบอกว่าดำมากแต่ฟลุ๊คชอบผมเข้มมันทำให้หน้าเราคมขึ้นแล้วก็หน้าจะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเขาบอกว่าเวเน่เขามีลูกเล่น เพราะสาวละตินอะไรเงี้ยเขาจะผมดำหมดเนาะดำแบบ
สนิท
ดำสนิทนะฮะแบบดำรู้จักกันมานานดำสนิท <laughs> คือตอนแรกฟลุ๊คอะไม่กล้าตัดผมเลยเพราะฟลุ๊คก็นั่นแหละกลัวอะไรอย่างกลัวแบบผมจะบางด้วยนู่นนี่นู่นแต่พอทำมาพี่ก้องเขาแบบละเอียดมากตอนนี้เขามาจับผมอะเขาแบบเหมือนแบบลองให้ดูเลยว่าแต่ละทรงจะออกมาประมาณไหนอะไรเงี้ยชอบแล้วก็ happy มากกับสีผมที่มันแบบเป็นดำสนิทเข้มแบบนี้แล้วก็ทรงนะครับแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้เปลี่ยนมากแต่จริงๆมันก็เปลี่ยนนะคะหน้าฟลุ๊คมันดูละมุนขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะนี่ เห็นว่ามันจะมีความละมุนขึ้นดูแบบ เนี่ยดูแบบไม่ใช่แบบผู้ชายผมยาวเท่ากันทั้งหัวอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอ้ยเดี๋ยว